วันนี้ขอนำเสนอเมนูก้อยปลา อาหารสุดคลาสสิก จากเนื้อปลาดิบๆ หวานเนื้อปลา แซ่บอีหลีเด้อ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เมนูที่ทำจากปลาดิบๆถ้าไม่สุกไม่แนะนำให้รับประทานค่ะ เพราะอะไรน่ะเหรอคะ งั้นไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันเลยค่ะ
ขอแนะนำค่ะ นี่น้องก้อยค่ะ วันนี้ได้รับบทเป็นนางเอกในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ เลิกเรียนแล้วก็กลับบ้าน สวมหมวกกันแดดสักนิดเดี๋ยวหน้าจะดำ เปลี่ยนชุดเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์สักหน่อย อุปกรณ์และอาวุธครบมือ แบบนี้เลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วไปหาปลากันเถอะค่ะ การจับปลาคือวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ติดกับลุ่มน้ำ ชาวบ้านพกอุปกรณ์การจับปลาหลากหลายรูปแบบ ที่จะนำมาเพื่อหาปลาตามแหล่งน้ำเหล่านี้ เพราะปลาคือแหล่งอาหารสำคัญของผู้คนในชุมชน ทั้งเพื่อการบริโภคและสร้างรายได้แก่ครอบครัว สามารถจะนำไปแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายรูปแบบ อันเป็นวัฒนธรรมที่สืบเนื่องมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นี่คือปลา และนี่ก็น้องก้อยค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำเมนูปลาวันนี้ แล่เนื้อ สับ บีบมะนาว แล้วก็คลุกเคล้า เติมพริกผง ข้าวคั่ว คลุกเคล้าให้ทั่ว ใส่มดแดง หัวหอมหั่น คลุกเคล้าอีกครั้ง
พ่อบ่ย้านติมันทันได้สุกเด้
ใส่บักนาวใส่มดแดงก็สุกแล้วล่ะลูก
มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ก้อยถามพ่อแบบนี้ ทุกครั้งที่ก้อยถามก็จะได้รับคำตอบเดิมๆแบบนี้ทุกครั้ง ก็แง่ล่ะ พ่อกินมาตั้งนานแล้วนี่
กลับเข้ามาในบ้านเราครับเป็นเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับมาพูดเรื่องของมะเร็งท่อน้ำดีเป็นหนึ่งในโรคร้ายนะครับที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากเป็นลำดับต้นๆครับ
สิ่งนี้แหละค่ะที่ทำให้คนไทยในปัจจุบันเนี่ยเป็นพยาธิใบไม้ตับเกือบหกล้านคน ทั้งยังมีแนวโน้มที่จะเสี่ยงเป็นมะเร็งท่อน้ำดีแล้วก็เสียชีวิตเป็นเงาตามตัวอีกด้วยค่ะ กลุ่มผู้ป่วยอีกกว่าร้อยละเก้าสิบนะคะไม่เคยไปพบแพทย์หรือว่าตรวจพบมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยในระยะสุดท้ายถ้าตรวจพบตั้งแต่แรกคัดกรองแต่แรกเนี่ยก็มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนกันค่ะ
และแล้ว ก้อยก็รับรู้ถึงความจริงบางอย่าง
หมอคิดว่าคุณลุงน่าจะมีภาวะเสี่ยงต่อการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับนะครับ ซึ่งถ้าสะสมไปนานเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีได้ สาเหตุหลักเกิดจากพฤติกรรมการกินนะครับ การกินแบบสุกๆดิบๆ
เออ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปคะคุณหมอ
เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวตั้งใจฟังคุณหมอจะเล่าให้ฟังนะครับ พยาธิใบไม้ตับมีรูปร่างแบนคล้ายใบไม้ หัวท้ายแหลม สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในตัวเรานานถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี คน สุนัข และแมว สามารถติดพยาธิใบไม้ตับได้ เมื่อทานปลาน้ำจืด เกล็ดขาวตระกูลปลาตะเพียน ที่ปรุงดิบหรือสุกๆดิบๆ ซึ่งมีตัวอ่อนของพยาธิอาศัยอยู่ เมื่อเข้าสู่ร่างกาย ตัวอ่อนจะคืบคลานเข้าไปในระบบท่อน้ำดี เจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยในท่อน้ำดี สามารถออกไข่ได้วันละประมาณ สองร้อยถึงสองพัน ฟองต่อวัน นานเข้าทำให้ระบบท่อน้ำดีเกิดการอักเสบ อันก่อให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดีในระยะต่อมา ไข่ของพยาธิจะถูกขับออกมานอกร่างกาย โดยจะปะปนกับอุจจาระลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ หอยไซที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำก็จะกินไข่เข้าไป โดยตัวอ่อนในระยะต่อมาจะออกจากหอย แล้วไชเข้าไปทางเหงือก เกล็ด หรือครีบของปลาเกล็ดขาวตระกูลปลาตะเพียน เมื่อคนได้ทานปลาเหล่านี้แบบไม่สุก พยาธิก็จะเข้าไปในร่างกายของคนอีกครั้ง คนที่ติดพยาธิใบไม้ตับจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดี มากกว่าคนที่ไม่มีพยาธิถึง สิบหก เท่า ปัจจุบันแพทย์สามารถตรวจและวินิจฉัยโรคด้วยการอัลตราซาวด์ช่องท้องด้านบน ซึ่งสามารถวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำ ประสิทธิภาพสูง การรักษามะเร็งท่อน้ำดีที่ดีที่สุด คือการผ่าเอามะเร็งออกให้หมดในระยะแรก ส่วนในระยะที่ลุกลาม ส่วนใหญ่จะเป็นการรักษาแบบประคับประคอง แต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ในผู้ป่วยบางเคส แพทย์จะทำการจ่ายยาพาซิควันเทล ซึ่งจะสามารถฆ่าเชื้อพยาธิใบไม้ตับได้ หลังจากนั้นผู้ป่วยควรงดรับประทานเนื้อปลาที่ปรุงแบบสุกๆดิบๆในทันที อ๋อ แต่ที่สำคัญนะครับ ความเชื่อที่บอกต่อกันมาว่า การบีบน้ำมะนาว และใส่มดแดงลงไปในก้อยปลาดิบ จะทำให้เนื้อปลาสุกนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ คงเข้าใจตรงกันนะครับ
อยากให้คนอื่นรู้ด้วยทำไงดีนะ แล้วฉันจะทำไงดีล่ะ ช่วยกันคิดหน่อยสิ
อืม งั้น นั่นไง ตัวช่วยสำคัญของเรา คณะพี่ๆกลุ่ม ไอ ซี ที ของโรงเรียนเราไง
ฉันได้เริ่มเล่าเรื่องต่างๆให้พี่เขาได้ฟัง เผื่อพี่ๆจะได้มีไอเดียดีๆพอที่จะต่อยอดความคิดของฉันได้ แล้วเราจะทำยังไงกันนะพี่
อืม ทำแบบนี้ไง
นี่ไงวิธีที่พวกเราจะนำความรู้เรื่องโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีไปถ่ายทอดสู่คนอื่นกัน พร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
สาม สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสามคนแอป
เบียร์
บิว
ในรู้หรือไม่กับบ้านไผ่ศึกษา
กับบ้านไผ่ศึกษา
รู้หรือไม่ คนไทยมากกว่า เจ็ด ล้านคน ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ จนเกิดเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดี โรคที่คนไทยในภาคอีสานติดเป็นอันดับแรกของประเทศ ปัจจุบันเชื่อว่าปัจจัยเสี่ยงมาจากการรับประทานอาหารดังต่อไปนี้
หนึ่ง การติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ ซึ่งมาจากการรับประทานปลาน้ำจืดที่ปรุงไม่สุก อย่างปลาวงตะเพียน เช่น ปลาซิว ปลาสร้อย ปลายี่สก ปลาตะเพียน ปลาขาว เป็นต้น ที่มีการปนเปื้อนของตัวอ่อนพยาธิ โดยตัวอ่อนของพยาธิจะพัฒนากลายเป็นตัวเต็มวัยภายในท่อน้ำดี
สอง การได้รับสารก่อมะเร็งอย่างสารไนโตรซามีน ซึ่งพบในอาหารหมักดอง เช่น ก้อยปลา ปลาร้า ปลาส้ม เป็นต้นค่ะ เมื่อมีพยาธิเข้าสู่ในร่างกาย ในระยะแรกมักไม่แสดงอาการ หรือมีอาการที่ไม่จำเพาะ เช่น ท้องอืด แน่นท้อง เป็นไข้ ปวดบริเวณลิ้นปี่ เมื่อโรคดำเนินต่อไปเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดี อาการที่พบได้มากที่สุดคือดีซ่าน สังเกตได้จากตัวเหลือง ตาเหลือง ซึ่งอาการดังกล่าวจะพบได้เมื่อท่อน้ำดีอุดตันโดยมะเร็ง อาการอื่นๆที่มักจะพบเช่น ปวดท้องบริเวณใต้ชายโครงขวา คันตามตัว น้ำหนักลด เป็นไข้ ปัสสาวะสีเข้ม อุจจาระสีซีด
การป้องกันมะเร็งท่อน้ำดีจากพยาธิใบไม้ตับ สามารถเริ่มต้นได้ไม่ยาก โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหาร ไม่รับประทานปลาน้ำจืดที่ปรุงไม่สุก ต้องปรุงให้สุกโดยผ่านการต้มหรือนึ่ง หรือเปลี่ยนมารับประทานปลาร้าสำเร็จรูป แต่ก่อนรับประทานต้องปรุงให้สุกก่อน เพราะอาจจะมีเชื้อแบคทีเรีย สารกันเสีย และสารไนโตรซามีนอยู่ หรือด้วยวิธีการต้มในน้ำเดือดนาน สิบ นาที ทำให้สุกในไมโครเวฟด้วยกำลังไฟ แปดร้อย วัตต์ นาน สิบ นาที หากเป็นอาหารจำพวกปลาส้ม ต้องแช่แข็งในช่องฟรีซนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าอยากทานปลาร้าให้ปลอดภัย ต้องหมักนานกว่า หนึ่ง เดือน แค่นี้เราก็จะปลอดภัยจากตัวอ่อนระยะติดต่อของพยาธิใบไม้ตับแล้วค่ะ
นอกจากนี้การขับถ่ายที่ถูกสุขลักษณะก็มีส่วนสำคัญในการลดการแพร่กระจายของโรค เพราะการอุจจาระที่มีไข่พยาธิปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำ ไข่ก็อาจจะเข้าสู่ตัวหอยและเจริญเติบโตจนครบวงจรชีวิต ทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อไปยังคนอื่นต่อไปได้ หรืออาจป้องกันมะเร็งท่อน้ำดีจากสารก่อมะเร็งได้เช่น โดยการงดสูบบุหรี่ กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ และการไม่รับประทานอาหารหมักดอง หรืออาหารจำพวกที่มีสารไนโตรซามีน เช่น ปลาร้า ปลาจ่อม ปลาส้ม แหนม ไส้กรอก เป็นต้น
พยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีไม่ใช่เรื่องไกลตัว
แต่เราสามารถป้องกันได้โดยการปรุงให้สุกก่อนรับประทานทุกครั้ง
และพบกับพวกเราได้ใหม่ในตอนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในวันนี้ฉันมีความภาคภูมิใจในตนเองเป็นอย่างมาก ที่มีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมและสร้างประโยชน์แก่สังคมส่วนรวม คือการได้นำความรู้เรื่องโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี มาเผยแพร่ให้อีกหลายๆคนได้รับรู้ รับทราบ โดยหวังเพียงว่าอย่างน้อยผู้คนที่ได้รับชมจะหันมาดูแลสุขภาพของตัวเอง เพื่อให้ห่างไกลจากพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ในวันนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้เราเผยแพร่ความรู้ได้รวดเร็วมากขึ้น ทุกชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ล้วนต้องอาศัยและพึ่งพาแหล่งน้ำ เพราะน้ำเป็นหัวใจสำคัญของโลกใบนี้ วันนี้ฉันจึงต้องมากล่าวขอขมา พร้อมกล่าวขอบคุณแหล่งน้ำตามประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาแต่ครั้นโบราณ เพราะน้ำคือชีวิตของพวกเรา ในวันนี้เราได้เรียนรู้วิถีแห่งธรรมชาติ เรียนรู้ที่จะปกป้องและดูแลสุขภาพของตนเอง ฉันหวังลึกๆว่าสิ่งที่พวกเราทำลงไปในครั้งนี้ จะเป็นการสื่อสารให้ทุกๆคนได้เห็นถึงความน่ากลัวของโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ในวันข้างหน้า โรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี จะค่อยๆเลือนหายไปจากวิถีชีวิตของพวกเรา
อ้าว จบแล้วเหรอ เออ สรุปแบบสั้นๆให้คนดูเข้าใจหน่อยสิ
งั้นพวกเราจะสรุปสั้นๆให้เข้าใจนะคะ
กินสุก
งดดิบ ห่างไกลพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี นวัตวิถี
กินดีอยู่ดี วิถีใหม่
เย้